อุเบกขา คือการปล่อยวางทางใจ สิ่งที่ดีให้รักษา สิ่งชั่วช้าให้ทิ้งไป ยิ่งทิ้งได้เท่าไหร่พลังใจยิ่งมากมาย ความท้อที่รั้งไว้ไม่อาจที่จะทำลาย อุเบกขา คือการปล่อยวางทางใจ สิ่งที่ดีให้รักษา สิ่งชั่วช้าให้ทิ้งไป ยิ่งทิ้งได้เท่าไหร่พลังใจยิ่งมากมาย ความท้อที่รั้งไว้ไม่อาจที่จะทำลาย ธรรมะทุกอย่างมีเบื้องต้นกลางปลาย สิ่งที่ฉันได้วางเป็นเบื้องต้นไม่มากมาย เท่านี้ก็พอถางขวากน้ำที่วุ่นวาย ฝึกไปให้ชำนาญไม่คลายจางความสุขใจ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย แล้วบอกว่าปล่อยวาง ไม่ใช่หนทางเลยที่ทำให้เจอความสว่าง สิ่งที่ท่านสอนเดินคือทำตามฝันอย่างเต็มที่ สิ่งที่เราจะต้องเมินคือสิ่งที่รั้งสิ่งที่ดี ความท้อขี้เกียจเซ็งโกรธคำบูลลี่ ให้เราได้จับวางจะถูกตามเส้นทางนี้ ความกังวลคิดไปไกล มัวเสียใจกับความหลัง กลัวฉันจะแพ้ใครไม่มั่นใจกลัวไม่ปัง สิ่งนี้เมื่อวางไปทั้งดวงใจเกิดพลัง ปล่อยวางแบบนี้ไงฝึกทำไปสุขใจจัง อุเบกขา คือการปล่อยวางทางใจ สิ่งที่ดีให้รักษา สิ่งชั่วช้าให้ทิ้งไป ยิ่งทิ้งได้เท่าไหร่พลังใจยิ่งมากมาย ความท้อที่รั้งไว้ไม่อาจที่จะทำลาย อุเบกขา คือการปล่อยวางทางใจ สิ่งที่ดีให้รักษา สิ่งชั่วช้าให้ทิ้งไป ยิ่งทิ้งได้เท่าไหร่พลังใจยิ่งมากมาย ความท้อที่รั้งไว้ไม่อาจที่จะทำลาย ก่อนฉันจะสอบฉันกังวลแบบมากกลัวไม่ผ่านอ่านไม่จบเนื้อหาก็โคตรยาก ไม่เรียนแม่งและไปทำอย่างอื่นดีกว่า พอใจฉันวางนะก็อยากสู้ใหม่อีกสักครา เมื่ออ่านมากเกินไปจนใจท้อฉันก็วาง ขี้เกียจเกินไปปล่อยให้ไหลฉันก็วาง ปรับมันให้กลางไว้ฉันทำไปตลอดทาง แล้วฉันก็คว้าชัยและปรับใช้กับเรื่องงาน อุเบกขา คือการปล่อยวางทางใจ สิ่งที่ดีให้รักษา สิ่งชั่วช้าให้ทิ้งไป ยิ่งทิ้งได้เท่าไหร่พลังใจยิ่งมากมาย ความท้อที่รั้งไว้ไม่อาจที่จะทำลาย อุเบกขา คือการปล่อยวางทางใจ สิ่งที่ดีให้รักษา สิ่งชั่วช้าให้ทิ้งไป ยิ่งทิ้งได้เท่าไหร่พลังใจยิ่งมากมาย ความท้อที่รั้งไว้ไม่อาจที่จะทำลาย